สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รองเดี่ยวอยู่ที่บ้านหนองสว่างนะครับ บ้านหนองสว่าง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ มีควายดีๆนะแบบ สุดยอดเลยแหละครับสมัยก่อนก็ซื้อมาแพงนะ แสนอัพทุกตัว วันนี้ก็มาเปิดราคานะครับ มีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะ มีอยู่สามตัวผสมไว้แล้วทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวแรก เป็นควายตัวเมียนะท่านผู้ชม ควายตัวเมีย ตัวนี้ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกลบมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด น่าจะเป็นบวกแหละลองเดี๋ยวดูแล้วนะไม่น่าจะเป็นลบละ หนึ่งร้อยสามสิบแปดอัพแหละครับตัวนี้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ เพราะว่าเลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงแค่สามตัว สถานะก็คือ อ่าผสมเพชรลำโขง จะเข้าหนึ่งเดือนพอดีท่านผู้ชม เข้าหนึ่งเดือนพอดี สามารถ ตรวจได้ก็คือสี่สิบห้าวันแต่จริงๆก็สามสิบวันก็ก็ตรวจบาง หมอก็ตรวจได้นะครับ ก็สามารถที่จะ โทรสอบถามพูดคุยได้นะน้องเดี๋ยวจะแจ้งราคา ยกเลยนะครับ ส่วนจะแยกยังไงให้โทรมาสอบถามกับเจ้าของครับกับ น้าลุงน้านุชนะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ เอามาดูก่อนแล้วราคาเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ ช่วงถ่ายชุดตัวที่สองเพราะว่าจะเป็นการขายยกคอกไปเลยเหมาไปเลยสามตัวครับ ถ้ามีในท้องก็ ห้าตัวนะครับเพราะว่ามันท้อง ถ้าตรวจถ้าท้องก็สองตัวก็จะเป็นเพิ่มอีกสองตัวอ่ะมาดูก่อนครับรายละเอียด ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวก นะครับ สถานะคือผสมเพชรลำโขงไว้ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็มๆท่านผู้ชมสามสิบวันนะ ท้องไม่ท้องท่านผู้ชมก็โทรสอบถามถ้าจะตรวจก่อนค่อยขายหรือจะขายในราคายังไงก็ โทรสอบถามแต่เป็นยกนะครับ อ่ะนี่ครับ อู้ เรื่องความอ้วนเรื่อง หนังหนานี่ไม่ต้องห่วงครับใหญ่โตมโหฬารตัวจริงนะ ควายผู้ยังสู้ไม่ได้ครับตัวนี้ท่านผู้ชม อ่ะ นี่ควายผู้อ้วนหรือใหญ่หนังหนานี่สู้ตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เอามาแสนอัพนะ ประมาณแสนนะสมัยควายแพงๆครับ อ่ะแต่น้านุช น้ารุ่งเลี้ยงควายไม่ผอมนะ กินดีอยู่ดีอ้วนมากเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถ้ามีลูกก็ประมาณลูกตัวที่สี่ในท้อง อ่ะดูลูกดูเขาแล้วนะครับไม่เกินนี้ครับไม่เกินนี้ท่านผู้ชม เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเชื่องด้วย อ่ะด้านหน้า เล็บดี อ่ะให้ดูเล็บ นี่ครับ อย่างดีเลย ใช้ได้อยู่ครับอืมเล็บหนาดี ตัวจริงสวยครับตัวจริงสวย อ่ะอ้อมให้ดูข้างๆก่อน เป็นควายที่เชื่องนะครับ นี่เลยครับ อ่ะดูด้านนี้หน่อยท่านผู้ชม อ่ะดูท้าย อู้ใหญ่โตมโหฬารนะ อ้วนดีมากๆอ่ะนะครับอันนี้ตัวแรกนะ เป็นราคาเหมายกรวมไปเลยนะ หนึ่งแสนนะสามตัว นี่เลยครับ ดูตัวแรกอ่าโอเคครับนี่ตัวแรกนะครับทวนอีกรอบหนึ่งตัวแรกสถานะผสมเพชรลำโขง นะครับหนึ่งเดือนเต็ม ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกนะครับถ้าลูกในท้องก็เป็นลูกตัวที่สี่นะครับโดยประมาณท่านผู้ชม ไม่เกินลูกสี่แน่นอนครับบางทีก็อาจจะเป็นลูกสาม ถ้าห่างลูก นะครับ นี่ตัวแรกครับผมเอา สวยสดงดงามใหญ่โตมโหฬาร อ้วน หนังหนาสายใหญ่กว่าควายผู้อีกครับตัวนี้ น่าเอาไปเลี้ยงครับน่าเอาไปเลี้ยง โอเคครับตัวแรกเดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันครับ เอาครับต่อกันอีกท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวบอกแต่ต้นว่ามีอยู่สามตัวอ่ะ ถ้าท้องด้วยก็ห้าตัวในท้องอ่ะรวมหมดเอานี่ลูกลูกชายเขา เป็นสายเผือกครับตัวนี้ นะสายเผือก เอ๊ะความสูงเขียนในใบนั้นเท่าไหร่นั้นจำไม่ได้แล้วเนี่ย อ่าร้อยสามสิบบวกลบนะท่านผู้ชมตัวเผือกนะ เอาดูตัวลูกก่อน ตัวลูกนี่น่าจะประมาณเกือบร้อยยี่สิบละ ความสูงนะท่านผู้ชม อาจจะไม่ถึงอยู่นิดๆอาจจะไม่ถึงอยู่นิดๆอายุก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนเอาเขาเชื่องมาก <laughs> ลองเดียวก็ถ่ายไม่ได้แล้วเขามากวนเนี่ย <laughs> เขาชอบหยอกคนนะเอาไปไปนู่นก่อน ไป นู่นเอาไปไปนู่นก่อน เอามาหยอกท่านผู้ชมเขาชอบหยอกนะเชื่องมากคุ้นมาก เอาดูแม่ก่อน ถ่ายไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าเขาชอบมาหยอกลองเดียวตัวนี้นะ อ่ะ เอาลูกแยกไปก่อนถ่ายแม่นิดนึงอ่ะตัวเผือกครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ผสมกับไกลทอง ผสมไกลทองไว้ จะเข้าหนึ่งเดือนนะเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ตรวจยังไม่ได้ทั้งสองตัว สี่สิบห้าวันถึงจะตรวจชัวร์ๆนะครับถึงจะตรวจได้ท่านผู้ชมเอา นี่นะครับแม่เผือกร้อยสามสิบบวกลบแต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ ลูกในท้องก็ประมาณลูกตัวที่ห้านะครับ แต่ว่ายังไม่แก่ขนหูยังไม่ร่วง เพราะว่าเจ้าของเลี้ยงดีนะครับ นะลูกนานุชเลี้ยงดีมากครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่เลยครับเอาดูเขานี่ โอ้สายเผือกครับ ร้อยสามสิบบวกลบ สถานะก็คือ ผสมเจ้าไก่ทองไว้นะครับผสมไก่ทองไว้ยังไม่ครบเดือน อีกประมาณ เกือบสิบวันนี่แหละจะครบเดือนนะครับเพราะว่าสี่สิบห้าวันค่อยตรวจได้ท่านผู้ชมก็เอาไปลุ้นเอา นะครับมีอยู่สองตัวนะท้องเหมือนกันตัวเผือกกับตัวดำแล้วก็มีลูกชายอ่าลูกชายของตัวเผือกนี้ หนึ่งตัวนะครับ นี่แหละมาตามอยู่นี่แหละ ไม่ <laughs> เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่มาตามลองเดี๋ยวเพราะว่าคุ้นมากลูกเขานะ อ่ะทั้งสามตัวนะ เปิดไว้ในราคาหนึ่งแสนถ้วน แสนถ้วนเป็นการขายขาดทุนนะท่านผู้ชม นะ เพราะว่าซื้อมาตัวเดียวก็แสนแล้ว ซื้อในช่วงราคาควายแพงครับช่วงนี้ถูกก็ ก็ไม่แพงนะ แสนหนึ่ง กับคุณภาพควายท่านผู้ชมก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้นะครับลองเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรของ นาลุงนานุชไว้ให้นะครับ ลงที่หน้าปกแล้วก็ที่ใต้คลิป มีอยู่ทั้งหมดสามตัว นะ หนึ่งแสนถ้วนถ้าจะแยก จะยกอะไรยังไงโทรสอบถามต่อรองได้โดยตรงกับนานุชนาลุงนะครับ เบอร์โทรลองเดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็หน้าปกนะครับผมเอาครับท่านผู้ชม นะครับสรุปมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ ถ้าตรวจแล้วท้องทั้งสองตัวก็จะเป็นห้าตัวนะเอาไปลุ้นเอาเพราะว่ายังตรวจท้องไม่ได้ หรือจะให้ตรวจยังไงก็สอบถามต่อรอง กับนานุชนาลุงนะครับ มีควายดำหนึ่งตัวผสมเพชรลำโขงไว้หนึ่งเดือนสูงร้อยสามสิบแปดนะครับ แล้วก็มีควายเผือกนะครับผสมเจ้าไก่ทองไว้ ประมาณยี่สิบวัน กว่าๆนะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วก็มีลูกเผือกนะครับลูกตัวเผือกนะที่อยู่ตรงกลาง เป็นตัวผู้ครับเป็นลูกบ้านๆแต่ว่าดีมากเลยท่านผู้ชม ออกมาดีมากเลยนะ สูงเกือบเกือบร้อยยี่สิบนะครับอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนหนึ่งตัว รวมทั้งหมดสามตัวยกหนึ่งแสนครับ ถ้าสนใจจะแยกยังไงก็โทรหลังไมค์นะครับ โทรสอบถามกับน้ารุ่งกับ น้านุชได้นะครับ โอเคครับ มีอยู่ สาม ตัวครับ วันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ